โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อความสถิตสถาพรของแผ่นดินไทย ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแม่แห่งชาติ และอธิษฐานน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และอธิษฐานน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพื่อทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ณ อาคารอริยสัจสี่โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ ซอย หกสิบห้า ถนนเพชรเกษม เขตบางแคกรุงเทพ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ผู้ร่วมงานพร้อมกันบนตำหนักใหญ่สำนักปู่สวรรค์ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรนำบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ในพิธีให้ศีล สาธารณชนรับศีล พิธีกรอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธี พระสงฆ์สวดมนต์ให้พรอนุโมทนา ประธานในพิธีและผู้ร่วมงานกรวดน้ำถวายพระราชกุศล และร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมรับประทานอาหารกลางวันณชั้นล่างอาคารอริยสัจสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาผู้ร่วมงานพร้อมกันณชั้นล่างตำหนักใหญ่สำนักปู่สวรรค์ พิธีถวายราชสดุดีพระเกียรติหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมสวดมนต์ปฏิบัติบูชาเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเป็นวันมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครบ เก้าสิบสอง พรรษา อธิษฐานพิเศษน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล อธิษฐานเพื่อให้เกิดสันติสุขในประเทศไทย และสันติภาพอันถาวรในโลกมนุษย์ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นอันเสร็จพิธีครับ